สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียนออนไลน์ by ครูโน้ต วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในหน่วยจังหวัดของเราวันที่ 1 เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับชื่อจังหวัด ลักษณะภูมิประเทศ แล้วก็ลักษณะภูมิอากาศค่ะเด็กๆ จังหวัดของเรามีชื่อว่า จังหวัดชลบุรี ลักษณะภูมิประเทศ เป็นที่ราบสลับภูเขาติดชายฝั่งทะเล ลักษณะภูมิอากาศ ฤดูร้อนไม่ร้อนจัด ฝนตกชุก สลับกับแห้งแล้ง และคำถามประจำวันวันนี้ก็คือ จังหวัดของเรามีชื่อว่าอะไร ติ๊กตอก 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 เฉลย คำถามประจำวัน จังหวัดของเราชื่อจังหวัดชลบุรี เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ จำได้แล้วใช่ไหมคะว่า จังหวัดของเรามีชื่อว่าจังหวัดชลบุรี แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ